อุปกรณ์รับความดันกับไม่รับความดัน ในมุมหนึ่งเราจะเห็นว่าอุปกรณ์รับความดันอย่างแรกมันมีเปอร์เซ็นต์สวมยาวกว่า อุปกรณ์ไม่รับความดันเนี่ย ไม่น้อยกว่าสองเท่า บางไซส์อาจจะมากกว่าสองเท่าถึงสามเท่าสองเท่าครึ่ง เห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ในการสวมที่เอาท่อสวมเข้ามาในข้อต่อเนี่ยอุปกรณ์รับความดันหรือท่อในระบบรับความดันเนี่ยอุปกรณ์มันจะมีความลึกในการสวมเนี่ยลึกกว่า หนากว่า แข็งแรงกว่า เมื่อเทียบตัวต่อตัว ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อตรง ท่อโค้ง เก้าสิบ องศา เห็นไหมครับ มันไม่เท่ากันเลย ห้ามเอาอุปกรณ์ไม่รับความดันเนี่ยมาต่อที่ท่อรับความดัน สาเหตุที่ต่อเพราะหาง่ายราคาถูก อุปกรณ์รับความดันเนี่ยราคามันแพงกว่า แพงกว่าเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ต้องเลือกให้ถูกประเภท อย่าให้ผิดประเภท เรามาดูนะครับ ในส่วนนี้เราเห็นสีชัดเจนเลยเห็นไหมครับ ด้านบนเนี่ยรับความดัน ทั้งยาวกว่าใหญ่กว่าหนากว่า แข็งแรงกว่า เห็นส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นอุปกรณ์ไม่รับความดัน ชัดเจนนะครับ ข้อต่อตรง งอเก้าสิบ งอสี่สิบห้า สามทาง